ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมาก
รังรองสั่งให้ฉันหายาให้เองแหละ
เมื่อกี้เสียงคุณใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นคุณก็สมรู้ร่วมคิดกับคุณนางรอง ฆ่าคุณนางศรีงั้นเหรอ
เปล่านะครับคุณตำรวจ ผมยอมรับครับว่าเสียงในเครื่องอัดนี่มันเป็นเสียงของผมจริงๆแต่ว่าผมพูดไปอย่างนั้นครับ เพราะผมกำลังถูกปืนจี้อยู่นะครับ คุณโชติบังคับให้ผมพูดอย่างนั้นครับ คุณตำรวจครับ คุณโชติบังคับให้ผมใส่ร้ายคุณรังรอง เพราะว่ากลัวว่าคุณรังรองเนี่ย จะมาแย่งสมบัติคุณลุงรังสีไปจากคุณณปานครับ
คุณโชติทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วย
ก็เพราะว่านี่ไงคะ
ฮะ แล้วนี่มันหมายความว่าไงนะครับ
ถึงคุณพ่อท่านจะพิการ แต่คุณพ่อก็ดีกับคุณปานทุกอย่าง ฉันคิดว่าคุณพ่อฆ่าตัวตายเพราะว่าเห็นภาพภาพนี้ล่ะค่ะ ฉันลากลับนะคะคุณตำรวจ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
แกจะไปไหน
ฉันก็จะกลับบ้านฉันไง บ้านสุริยาทิตย์
คุณตำรวจคะ มันเป็นฆาตกรฆ่าคนตายนะคะทำไมไม่จับมันเข้าคุกล่ะคะ
เรายังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดคุณลังรองได้หรอกครับ อีกอย่าง เราก็มีข้อมูลว่าคุณรังสีเนี่ย อาจจะเสียชีวิตเพราะสาเหตุนี้
แล้วเทปที่ฉันอัดเสียงนั้นไว้ล่ะคะ มันยังไม่ใช่หลักฐานอีกหรือไงอะ คนร้ายมาสารภาพขนาดนั้นมันยังไม่ชัดอีกเหรอคะ นี่คุณจะปล่อยนะฆาตกรนี่มันลอยนวลไปไม่ได้นะคะ
เสียงในเทปนั้น อาจใช้เป็นเงื่อนงำในคดีนี้ได้ แต่เราก็ต้องตรวจสอบมูลเหตุอื่นๆด้วย เพราะบางทีเนี่ย หลักฐานบางอย่างเป็นหลักฐานลวง เพื่อเอามาหลอกตำรวจก็ได้
นี่คุณหาว่าฉันทำเทปนั้นขึ้นมาเองเหรอ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะครับคุณปารวี เราจะตรวจสอบอย่างละเอียด แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผมขอตัวนะครับ
อะไรเหรอ
คุณปานยา
ทำอะไร
คุณปานยา
โกหกอะไรจะพูดอะไร
คุณปานยาครับ
โกหกอะไร
หยุดนะนี่นะคุณ
คุณปานยาครับ
หยุดนะ เดี๋ยวคุณอาจจะโดนข้อหาทำร้ายร่างกายอีกกระทงหรอก
คุณตำรวจคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่เอาผิดเขาหรอกค่ะ
อีลังลง
คุณปานใจเย็นๆคุณปานใจเย็นก่อนครับ วันนี้เรามีสิ่งที่สำคัญกว่าที่จะต้องทำนะครับ
ขอโทษนะคะ ดิฉันเป็นภรรยาคุณรังสีสุริยาทิตย์ที่มาตรวจ DNA เอาไว้อะค่ะ โรงพยาบาลนัดให้มารับผลวันนี้นะคะ
แล้วเจ้าตัวไม่มาด้วยเหรอคะ
คือ ท่านเสียไปแล้วครับ คุณปานรวีอยากจะใช้สิทธิ์ในฐานะที่เป็นภรรยามารับผลตรวจแทนครับ
ค่ะงั้นสักครู่นะคะ ผลการตรวจ DNA ของคุณรังสีสุริยาทิตมีผู้มารับไปแล้วนะคะ ลงชื่อว่าคุณรังรองสุริยาทิตลูกสาวนะคะ
มาเก็บของเหรอปาลวี
แกตัดหน้ามาชิงเอาผลตรวจ DNA ไปใช่ไหม แกอย่าคิดนะว่าเรื่องทุกอย่างมันจะจบลงง่ายๆฉันจะไปฟ้องร้องต่อศาลว่าแกไม่ใช่ลูกเขาแกจะต้องไสหัวออกไปจากสุริยาที่ได้ยินไหม
อ๋อ ลืมอะไรไปหรือเปล่าครับน้าปาน รังรองเนี่ยเขามีพินัยกรรมที่เขียนไว้ชัดเจน ว่าคุณลุงรังสียกทุกอย่างให้เขาแล้ว แล้วผมก็จะไปเป็นพยานต่อศาล ว่าคุณลุงรังสีเนี่ยรู้อยู่เต็มอกว่ารังรองไม่ใช่ลูกที่แท้จริง แต่ก็ยังเต็มใจ ที่จะยกสมบัติให้ทั้งหมด
แต่คิดเหรอว่าศาลก็จะเชื่อคำโกหกของนาย
ศาลต้องเชื่อแน่ครับ นอกจากว่าคุณโชติเนี่ย จะพิสูจน์ให้ศาลเห็นด้วยการไปปลุกคุณลุงรังสีให้ฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพื่อตีความเจตนารมณ์ตอนที่คุณลุงรังสีทำพินัยกรรมฉบับนี้ คุณทำได้หรือเปล่าล่ะครับ
แกเลวที่สุด
เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ มันก็ต้องยอมเลวแบบนี้แหละครับนาปาน
คุณรังสียกทุกอย่างให้ฉัน อย่างที่เรียกว่าให้โดยเสน่หา ทีนี้พวกแกสองคนเข้าใจหรือยังอะว่าพวกแกทำอะไรฉันไม่ได้ เรื่องทุกอย่างมันจบแล้วปานรงค์ ตอนนี้ สมบัติทุกชิ้นของสุริยาทิตย์เป็นของฉันคนเดียว
พี่คะ ทำไมคุณพี่มาด่วนจากไปเร็วขนาดนี้ น้องขอให้คุณพี่ขึ้นสวรรค์นะคะ หนูลังลอง อาเสียใจด้วยจริงๆนะลูก นะ ถ้าถึงนี้ต่อไปเนี่ย หนูจะต้องเป็นคนดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของคุณพ่อให้หมดเลยนะลูก
ค่ะ หนูทราบเรื่องนั้นแล้วค่ะ แต่หนูยังไม่อยากพูดถึงตอนนี้ หนูอยากจะให้งานศพของคุณพ่อผ่านไปก่อนค่ะ
แต่ถ้า หนูมีอะไรเหลือบากกว่าแรงนะลูกหนูอย่าลืมเรียกแต่เพียงศูนย์ได้ตลอดเวลาเลยนะลูกนะ
หนูไม่ลืมหรอกค่ะ ขอตัวไปดูแขกก่อนนะคะ
จ้ะ
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่